อ่ะวันนี้ตามต่อ
มันใช้ขาเขี่ยอิสระ
ขาเขียวตัวนั้นใช่ไหมครับ
ครับขาเขี่ยตัวนี้อิสระมันจะไม่เหมือนแม็กซี่
ข้อแตกต่างระหว่างอินเตอร์กับแมสซี่
มันไม่อิสระมันจะวิ่งตามกันไง
อันนี้คือมาเป็นคู่เลย
อ่าตัวนี้จะมาเป็นคู่ตัวนี้จะอิสระ
ครับ
แล้วขับเคลื่อนด้วยเฟือง
อืม
ตัวนั้นขับเคลื่อนด้วยโซ่
อ๋อ
ตัวนั้น safe จะไม่ค่อยมีเท่าตัวนี้ ถ้าเป็นตัวนี้จะมี safe อยู่สองสามตัว
อ่า
safe กันตาย กันพังกันเสีย
อ่าตัว
ก่อนเสียมัน
อืม
อินเตอร์
safe ขาดก่อนน็อตขาด
อ๋อ
ตัวนี้จะมีเยอะกว่าหนึ่งสองสามสี่
อันอันนี้มาจากฝรั่งเศสเหมือนกันเหรอคะ
ก็ ตัวนี้ ลอนดอน
อ๋อ
สหรัฐอเมริกาที่เรานำเข้าส่วนมากจะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกามากกว่า
อืม
อ๋อ
แคนาดา
อืม
อ่าต้องเข้าใจมากกว่าแคนาดาทำไมอ่ะ
อืม
เพราะว่ามันก็นำเข้ามันสามารถนำเข้าได้หลายประเทศ แต่เราต้องศึกษาว่า ประเทศไหนที่ว่าใช้งานแล้วมันจะไม่ค่อยโทรม
อ๋อ
ค่ะ
บางประเทศมันใช้ใช้แบบเมืองไทยอ่ะเนี่ยใช้แบบเมืองไทยคือเละตุ้มเป๊ะอ่ะตัวนี้มาเหนื่อยแน่
อ๋อ งานหนักเลย อืม
อ๋อ
ครับต้องดู
คือคือสภาพเขาคือแบบ
โอ้ยเขาใช้แบบคุ้มอ่ะ
ค่ะ
อย่างเมืองผู้ดีอ่ะส่วนมากเขาจะใช้เนี่ยเห็นไหมภาพ
อ่าตัวนี้สวยมาก
อันนั้น
เมืองผู้ดีไง
อืม
อันนี้ก็อังกฤษด้วยเหรอ
ก็มาจาก
อังกฤษหมด
นั่นหมดครับ
ฝรั่งเศสเหรอ
อัน
ฝรั่งเศสเหมือนกัน
เมสซี่ฝรั่งเศส
ครับ
อ๋ออันนี้มา
ตัวนี้มันจะมีฝรั่งเศสมีแคนาดาทำไมถึงมีฝรั่งเศสแคนาดาเพราะว่าฝรั่งเศสมันผลิตในประเทศฝรั่งเศส
อ๋อ
อืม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 
แต่แม็กซี่เหมือนกันแต่แต่ผลิตในแคนาดา
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ
เป็นโรงงานในนู้นเนาะ
ก็เหมือนของไทยทุกวันรถไถยันมาเขาผลิตที่
ค่ะค่ะ
อืม
ประเทศไทยทุกวันไปผลิตที่อินเดียอะไรก็ว่าไปเงี้ย
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะค่ะค่ะ
ก็คุณภาพมันก็ต้องไปดูเอา
ครับ
ค่ะค่ะ
ว่าเป็นยังไงเขาผลิตเป็นยังไง
อ๋
ตัวสิบ
อันนี้ก็
อ
สี่ตัว
เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นฝรั่งเศส
ตัวนี้ฝรั่งเศส
ถามว่าฝรั่งเศสกับแคนาดาแตกต่างกันไหมแตกต่างแน่นอน
ค่ะ
อันนี้ของ
แตกต่างตั้งแต่เนื้อเหล็ก
แท็กซี่เฟอร์กูสันนะอะไร
อืม
แตกต่างทั้งการ
นะ
สร้างมาทั้งคันมันก็แตกต่างหมด ถือว่าชื่อของนั่นอย่างเดียว
อืม
แล้วแล้วอย่างอย่างลุงหงาคลุกคลีอย่างเงี้ยตัวไหนที่ประเทศอะไรที่ทนกว่าทนที่สุดเท่าที่เราเคย
เท่าที่ผมว่าแม็กซี่นะ จริงๆอ่ะ เพราะว่าลูกค้าซื้อไปสองปีแกยังไม่เคยเสียนะ
อืม อืม
สองปีไม่เคยทำอะไรเลย
อืม
อืมเหมือนกับซื้อลุงหงาอย่างเงี้ยไปเลยใช่เลยสองปีผ่านไป
ผ่านไปเช็ค
อืม
ค่ะ
ผมจะตามลูกค้าตลอดว่าบางสมมติเราไปอย่างยกตัวอย่างเคยไปประโคนชัยผมจะเช็คแกตลอดว่าสิ้นปีเป็นยังไงป้าใช้ดีไหมแกบอกว่าไม่เคยเสียเลยลุง
อื
เนี่ยต่อไปจะเข้าปีที่สอง
ม โอ้มีการติดตามลูกค้าด้วย
ก็เราต้องประเมินดิแม้แต่ลูกปืนผมสั่งสั่งลูกปืนมาเปลี่ยนเนี่ยผมประเมินตลอดตั้งแต่ทำธุรกิจ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีลูกปืนที่ไม่ดีมันแตก
อื
พอลูกค้าเอาไปปุ๊บผมจะเช็คว่าเป็นยังไงลูกปืนลูกสูบเนี่ยแตกไหม
ม
เขาบอกแตกแสดงว่าไม่ดีแล้วตัวนี้เคลมผมืเคลมให้
อืม อืม อ ม อ
เคลมืให้เราก็สั่งบริษัทอื่นเลยทันทีบอกตัวนี้ไม่ผ่าน
ม อื
ไม่ผ่านเราเพราะว่าเราก็ลูกค้าที่เขาไปใช้เนาะ
ม
อ้าวคุณอย่าลืมอย่าทำธุรกิจทุกวันสมัยโซเชียลเนี่ยผมคุยอ่ะ
อืม
ใช่
รู้ทั่วประเทศอ่ะ
ค่ะ
ทำไมรู้จักลุงอ่ะ
อ่า
ใช่
นะมันก็เราก็ทำให้เขานั่นน่าเชื่อถือ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อืม
ก็เราแบบไม่ต้องไป ซ่อมเก็บสีแล้วไปจอดขาย
อืม
มาดูก่อน
อ่ามาเช็คมานั่นก็
อ่ามาดูก่อน
มาจองจองจองครับ ส่วนมากผมจะโดนจองแบบกลางอากาศมากกว่า
อื
อ่า
ม
เชื่อไหมใครอะอยู่จังหวัดน่านอะจะวิ่งมาจองรถอยู่สุรินทร์อะ
ใช่ๆ
ไม่มาหรอก
อืมค่ะ
จังหวัดน่านลำปางอะ
ค่ะ
ทำไมเขา ซื้อได้อะ ก็ไว้ใจผมเนี่ยไว้ใจลุงหงา
อืมๆค่ะ
เหลืออะไรเนาะ
ไว้ใจลุงหงาโอน
ค่ะ
อืม
ตังมา
อ
เงินแค่หืมื่นเดียวไม่ได้ดูถูกหรอกผมไม่โกงหรอก
ม
อ่า
อือ ๆ ๆ
ยิ่งคุณไม่ได้มาน่ะผมยิ่งเกรงใจเลย
เออยังไม่เห็น
เผลอๆคุณอาจจะได้ยางใหม่ก็ทุกเส้นก็ได้
อืม
ยังไม่เห็นของจริงเลย
เออ
อ่า
เนาะอืม
<laughs> ยังไงนะ
ไม่ได้เห็นของจริงเลยที่จองจองนี่เห็นของจริงที่ไหน
อ่า นี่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 เห็นไหม
อืม
เรามาดูถึงที่แล้ว
การทำธุรกิจทุกวันมันก็ต้องเป็นอย่างนี้สมัยโซเชียลคุณทำเล่นได้ไงฆ่าตัวตายนะอย่าลืม
ค่ะ ใช่ๆใช่ อ่านคอมเมนต์ข้างล่างก็รู้แล้ว
หลอกเขาไม่ได้หรอก อ่า
เดี๋ยวนี้คอมเมนต์มันเยอะเนาะ
เออ
ครับ
อ่า
ดังก็เร็วดับเร็วนะอย่าลืมอะไรมันเร็วมันก็เร็วหมดอ่ะ
<laughs>
อ่าเดี๋ยวค่อยต่อวิดีโอหน้าแล้ววันนี้ก็มาได้ความรู้เยอะมากเลยเดี๋ยวลุงงานจะพาผมไปดูตัวใหม่ล่าสุด
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวสวัสดีครับน้ำมนต์ไทยแทรกเตอร์ครับ
เดี๋ยว ๆ อันนี้อีกครั้งนะคะ นี่ราคาเท่าไรนะคะนี่
ตัวนี้จบไปที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
สามแสนสามหมื่น เราดูหน้าเกี่ยวมันสี่
ตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นสี่แถว
สี่แถว อ๋อ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสี่แถว
อืม
ถ้าเป็นหนึ่งสองสี่ก็มันจะเป็นห้าแถว
ห้าแถว ตัวนั้นจะแพงกว่า
ถ้าเป็นหนึ่งสองแปดจะเป็นหกแถว
ตัวนั้นแพงกว่าไหมคะ
ก็จะแพงขึ้น
อ๋อ
ก็มันอยู่ที่สภาพตอนเราเอาเข้ามาเหมือนเราจอดเนี่ยเราก็คุยกันกับลูกค้าว่าสภาพอย่างนี้นะ
อืม
ค่ะ
ก็ราคาที่เราเปิดขนาดนี้บอกบางบางบางครั้งกับลูกค้าบอกว่าลุงสภาพนี้เก็บสีเรียบร้อยขอเป็นยางใหม่ได้ไหมเราก็มาคุยกันอีกที
อืม
อ๋อค่ะ
ครับ
อ๋อ
ก็อยู่ที่เราคุยกันตัวนี้
แล้ว แล้วตัวนี้ล่ะคะลุงอะ
ตัวนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
โอ
เช็คพร้อม้ส่ง
แสดงว่าน้ำหนักต่างกันด้วย
ครับ น้ำหนักตัวนี้จะเบากว่าตัวนี้นิดหนึ่ง
ค่ะ
อืม
รถเราจะลากไหวไหม
ประมาณอยู่ที่ตันกว่า
ฮะ ลากได้หมดทุกอันเลยตา
โอ้ของเราได้อยู่แล้ว
ลากได้หมด
ของเราห้าสิบแรง
ขนาดคันใหญ่คันใหญ่อยู่แล้ว
กลัวกลัวมันลากไม่ไหวนะ
จริงๆธุรกิจทุกวันธุรกิจอัดฟางมันกำลังมาแรงถอนทุนเร็ว
อืม ค่ะ อืม
จริงๆแถวบ้านเขาทำปีเดียวก็ถอนทุนแล้ว
อืมอืม
อืม
ก็ไม่เชื่อก็ลองเช็คดูที่อื่นว่าเป็นยังไงแต่อย่าลืมนะคุณต้องมีงานนะเอาแค่ว่าซื้อไปแล้วมันจะถอนทุนทุกวันไม่มีงานไปจอดตาย
ค่ะ
ไปแล้วนากระจอกกระแจ๊กกระปลอกกระแปลนี่มันก็ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้
ครับก็ต้องต้องต้องดูด้วยไหมว่าเออเห็นว่าพันกับพันกับเขาเนี่ย
อืม
ไม่ใช่
สองสี่แต่จริงๆหน้าประมาณนี้พอดีเนาะผมว่า
ก็ผมก็ยังคิดว่าน่าจะพอดีนะ
เล็กไหมหรือหรือ
ผมว่าพอดีนะมันไม่เล็กไป
ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าถ้าใหญ่
พอดี
ถ้าใหญ่ไปมันก็
ไปมันถ้าใหญ่ไปมันขน
เว้ยวิ่งยากอีก
ยาก ครับวิ่งยาก
ครับ
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูเม็กซี่หนึ่งสองสี่ตัวนี้
ไป
ตัวนี้ก็สวยอ่ะ
ก็แตกต่างตัวนี้จะไปประโคนชัยนะ
อ่ะวันนี้มาดู
โอ้วุฒิชัย
วุฒิชัย
ผินสู้
เมสซี่หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
อันนี้อันนี้ก็จองแล้วเนาะ
จองแล้วครับ
นี่เห็นไหมพี่น้อง
ตัวนี้รอตัดเพราะว่ามันหน้ากว้างสามเมตรอ่ะเราต้องตัดให้เท่าหนึ่งสองสี่สองเมตรห้าสิบ
อื
เนี่ยต้องตัดรอตัด
ม
ว่า
อืม
แกก็หนูนธันวา อันนี้ชะลออยู่
ก็เกี่ยวข้าวเสร็จพอดีเนาะ
เออดีเจ้าของแกเป็นช่าง ซ่อมรถเกี่ยวอยู่คนชัย
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเป็นเม็กซี่หนึ่งสองสี่แคนาดา
เอ้าไอ้นี่ลูกนกนี่มันไม่กลัวคนเลยนี่
เป็นระดับเอาลูกเล็ก
ตัวนี้จะเป็นแคนาดาหนึ่งสองสี่
ครับ
นี่เห็นไหม
อ๋อ
ตัว กาดมันจะแตกต่างกันตัวนั้น
ตัวนี้จะเป็นร่อง
ครับของเราจะเป็นรถแท้
หนึ่งสองแปด หนึ่งสองสี่
เราจะไม่มีการ เอายี่ห้อเอาไอ้ตัวรุ่นอื่นมาแปะไม่มีของเราจะเป็นของแท้ทั้งหมด
คือคือตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นเลย
ตรงรุ่นเลย
เอ๊ะหนึ่งสองแปดกับหนึ่งสองสี่นี่เป็นรุ่นต่างกันนี่มันต่างกันตรงไหนอะหน้ากี่
ต่างตรงตรงหน้ากว้างหนึ่ง
ตรงหน้าหน้ากว้าง
ครับหน้ากว้างหนึ่งตัวกวักหกแถวหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ดีกว่า ตัวขับโซ่ก็จะใหญ่กว่า
ตัวตัวนี้ใช่ไหม
ตัวหนึ่งสองแปดใหญ่กว่า
ครับ ครับใหญ่กว่าบึกบึนกว่า
อื
เก็บฟางหมด
ม
อืม
เพราะว่ามันหกแถวไงตัว
อืม
แต่ว่าจะลำบากเรื่อง
นี้มันห้าแถวพอเราวิ่งเร็วอ่ะตัวนี้จะเก็บไม่หมด แต่ถ้าเป็นตัวนั้นมันจะเร็วไงมันเก็บหมด
อืม ค่ะค่ะเพราะเขาหน้ากว้างกว่าเนาะ
อืม
ก็เหมาะกับสำหรับวิ่งพวกรถใหญ่อ่ะพวกรถเกี่ยวใหญ่อ่ะ
ค่ะ
อ่า
โอ้
มันอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกนาของเราต้องเลือกให้เป็นเลือกให้ถูกมาถามได้
ค่ะ
ปรึกษาได้ว่าเราเป็นยังไงนาแปลงเล็กแปลงใหญ่รุ่นไหนเหมาะ
ถ้าของหนูเอ็ม
ว่าไป
ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง
มันก็ได้รถไถอ่ะผมพวกฟอร์ดพวกอะไรตัวใหญ่ๆเขายังลากเลย มันอยู่ที่พื้นที่นาเราเป็นยังไงมันลากได้หมดอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อ โอ้อันนี้ก็จองแล้ว
จองแล้วตัวนี้ก็จองแล้วตัวนี้
อันนี้ก็จองแล้ว
จองแล้ว
น่าจะ ตัวนี้น่าจะอยู่แถวแถวไอ้สารคาม
อืม
สารคามยังไม่เห็นเขาติดไอ้นั่นเลยนี่สารคาม
อือฮึ
คาม
ครับ
โอ้คือมาจองไว้แล้วลุงหงาก็ทำสีเก็บ
ครับ
ซ่อมบำรุงให้ทุกอย่างเลย
คือคือแล้วแต่ลูกค้าถ้าเก็บสีก็เก็บให้
อืม
ครับ
แต่ถ้าเอาเดิมๆแล้วก็
อืม
ก็คุยกันอีกราคาหนึ่ง
ซ่อมตามสภาพ
ค่ะ
อืม
ครับ
โอเคอันนี้หนึ่งสองสี่
ตัวนี้เป็นหนึ่งสองสี่แคนาดา
แคนาดา
ครับ
ถ้าหนึ่งสองสี่
ราคาตัวนี้ก็จะหย่อนกว่าตัวอื่นนิดนึง
ค่ะ
อืม
ตัวนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะถ้าทำเสร็จแล้ว
ตัวนี้อยู่ที่สามสิบหกห้า
สามสิบหกห้า
ครับ
อืม
อันนี้จองไว้แล้ว
สามแสนหกหมื่นห้าพัน
ครับผม
แล้วถ้าหนึ่งสองแปดตัวนั้นนะคะ
หนึ่งสองแปดอยู่ที่สามแสนแปดหมื่นเช็คเรียบร้อยเก็บสี
อ๋อค่ะต่างกันอยู่ที่สองหมื่นเนาะ
ครับ
แต่ตัวนี้ก็เหมือนพอดีนะพ่อ
เนี่ยก็ตัดตัวนั้นไปเท่าตัวนี้แหละ
อืม
อ๋อ
เอออย่าลืมเนี่ยตัดตัวนั้นไป
ค่ะ
ก็เท่าตัวนี้
เพราะจริงๆคือตัวนั้นมันจะทำงานได้เร็วกว่าใช่ไหม
มันพอดี
เร็วกว่า
แต่ลุงหงามก็ต้องตัดลงนะ
ใช่ใช่ใช่
ตัดดิ
อืม
ใช่
เอาเดี๋ยวให้จบตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นอีกทีหนึ่ง
แต่ไม่
เออ
อ่าดูตัวนี้ก่อนแล้วไปดูตรงนั้นก็จะเก็บสี
อืม
อ่า
แล้วจะประกอบยังไง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งนู้นเนาะ
แล้วแล้วตัวตัวไหนอีกตัวตัวตัวนี้เป็น
โอเคค่ะโปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูที่ทำสีที่อะไรนะคะ
ตัวนี้ก็เป็นนิวฮอลแลนด์ครับ นิวฮอลแลนด์ มีจอง
คุณปู่เอาตัวไหนคะ คุณปู่คะ